ในข้อ24บทที่6ข้อ24โยบบอกว่าสอนข้าสิแล้วข้าจะเงียบขอทำให้ข้าเข้าใจว่าข้าผิดตรงไหนโยบเชิญชวนบอกเพื่อนๆของเขาว่าต่อไปนี้ขอเชิญบอกมาว่าผมบาปตรงไหนผมผิดตรงไหนโยบเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้ากำลังลงโทษเขาแล้วเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยเพราะทำชั่วคนทำชั่วพระเจ้าจะลงโทษแล้วเพราะโยบรู้ว่าเนี่ยพระเจ้ากำลังลงโทษฉันงั้นคุณบอกมาหน่อยว่าฉันทำชั่วตรงไหนคือโยบเขาเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำผิดบาปใหญ่โตกับพระเจ้าแต่เพื่อนเนี่ยเชื่อว่าโยบทำผิดบาปใหญ่โตมุมมองของเพื่อนของเขาก็คือว่าถ้าทำบาปจะโดนลงโทษอย่างนั้นถูกลงโทษจึงเป็นคนบาปโยบก็บอกงั้นช่วยพิสูจน์หน่อยว่าทฤษฎีของคุณเป็นจริงโดยบอกหน่อยว่าผมทำบาปตรงไหนโยบบอกว่าคำซื่อตรงมีอำนาจจริงๆแต่คำตำหนิของท่านตำหนิอะไรโยบบอกว่าถ้าพูดความจริงมาพูดตามความจริงที่ท่านรู้ตามจริงที่เป็นจริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์แต่การคาดเดาเองสมมุติฐานของท่านเนี่ยว่าฉันต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การพูดความจริงแต่ว่ามันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีโยบก็ท้าทายบอกว่ามีอะไรที่เขาพูดผิดบ้างก็บอกมาข้าจะได้รู้ว่าเพราะว่าอะไรที่ข้าทำผิดมันถึงนำเหตุการณ์เช่นนี้มาเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าสำหรับโยบคำตอบของโยบคืออย่างนี้โยบยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำบาปยิ่งใหญ่ต่อพระเจ้าแต่ว่าเพราะว่าเขาทุกข์มากๆเขาก็เลยพูดเหมือนในบทก่อนหน้านี้และวันนี้เนี่ยเพื่อนของเขาแทนที่จะปลอบโยนเขาทำไมไปยกคำพูดต่างๆมาซ้ำเติมเขาแล้วก็มาสรุปในแบบผิดๆว่าเขากำลังทำบาปดังนั้นแน่จริงเพื่อนช่วยบอกมาหน่อยสิว่าฉันทำบาปตรงไหนเป็นอะไรบอกมาเลยฉันจะได้รู้บทเรียนสำคัญจากตอนนี้ก็คือว่าการที่เราจะตัดสินใครเราต้องรู้จักเขาจริงๆเมื่อเราไม่รู้จักเขาจริงอย่าไปตัดสินคนคนนั้นการที่โยบยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเป็นสิ่งที่สามารถทำได้
เมื่อศัตรูกล่าวโทษเราว่าแกมันชั่วแกมันเลวเราสามารถยืนยันในความชอบธรรมของเราได้โดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์คนบาปคนชั่วอย่างฉันได้รับการชำระให้สะอาดแล้วดังนั้นฉันบริสุทธิ์ฉันชอบธรรมดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนี้มันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนและเพราะฉันชอบธรรมแล้วหากวันนี้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับฉันแสดงว่าพระเจ้ามีเหตุผลบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจพระเจ้าทรงยุติธรรมและพระองค์ทรงกำหนดบางอย่างที่เป็นพระพรเตรียมไว้สำหรับชีวิตของฉันด้วยเหตุนี้ให้เรายังคงกล้ายึดมั่นในความชอบธรรมที่เรามีอยู่ซึ่งไม่ได้เกิดจากตัวเราเองแต่โดยทางพระเยซูคริสต์